โบราณสถานเวียงเกาะกลาง อนุสรณ์สถานที่ประสูติของพระแม่จามเทวีนะครับ ตรงนี้ เป็นชุมชนมอญบ้านบ่อคาว หมู่แปด ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะครับ นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูถิ่นกำเนิด ของเศรษฐีอินตา ซึ่งเป็นบิดาของพระแม่จามเทวีนะครับ นี่คือ ทางเข้า บ้านเศรษฐีอินตายุค เมื่อพันกว่าปีล่วงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ที่เป็นบ้านเก่าแก่ ของเศรษฐีอินตา บิดาผู้ให้กำเนิดองค์พระแม่จามเทวีนะครับ ประวัติเรื่องราวของพระแม่จามเทวีเริ่มต้นจากที่นี่นะครับ ส่วนประวัติ เรื่องราวละเอียดอย่างไร เดี๋ยวเราจะ นำเรื่องราวของท่านมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ เรื่องราวของพระแม่จามเทวี วีรสตรีหริภุญชัย ผู้ สร้างเมืองหริภุญชัยเกิดขึ้นมาในสถานที่นี้นะครับ นะตอนนี้คือที่ เป็นบ้านเรือนยุคเก่า เนินเศรษฐีอินตานะครับ เข้ามาก็ขนลุกเลยนะครับ ตอนนี้เป็นโบราณสถานเศรษฐีบ้านอินตานะครับ ฐานหอพระ มีการสร้าง เป็นอนุสรณ์ไว้นะครับ ตอนนี้ จะเรียกว่าบ้านเศรษฐีอินตาบิดาของพระนางจามเทวีนี้เดี๋ยวนี้หมายถึง พระนาง มะจาม มเทวีโบราณสถานแห่งนี้นะฮะ มีการแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วนส่วน ต่างๆ ก็ตามที่เราเห็นนี้นะครับ เป็นที่ อัศจรรย์ครับแอดมินก็เข้ามา โดยที่ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะครับ เข้ามาก็ ขับรถไปที่วัดพระเจ้าตาเขียว แล้วก็ขากลับออกมาก็ไม่รู้ขับมาอีท่าไหน เส้นทางมันบอกให้มาเส้นทางนี้ตอนกลับนะครับ จู่ๆก็ได้มาเห็นป้าย บอกเล่าเรื่องราวว่าที่ตรงนี้ เป็นที่ประสูติของพระแม่จามเทวี นะครับ จึงทำให้แอดมิน อยากจะรู้เห็น ร่องรอยในประวัติศาสตร์ ที่ดินตรงนี้นะครับ ก็คือ เป็นที่ กำเนิด ของพระแม่จามเทวี วีรสตรีหริภุญชัยในยุคปัจจุบัน นะครับ เรื่องราวของท่านผ่านมา พันสามร้อย กว่าปีนะครับ เป็นวีรสตรีผู้สร้างคุณประโยชน์ให้กับพระศาสนาดินแดน หริภุญชัยและล้านนาเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้คือรูปปั้นจำลองของพระแม่จามเทวี และบุตรชายแฝดของท่านทั้ง เจ้ามหันตยศและอนันตยศนะครับ นะตอนนี้ปัจจุบันก็จะเป็นร่องรอย ของบ้านเรือนผู้คนที่อยู่อาศัยในปัจจุบันนะครับ ผสมกับร่องรอยจากอดีต นะครับ ที่เป็นบ้านเรือนเก่าของพระแม่จามเทวี อนุสรณ์สถานที่ กำเนิด พระแม่จามเทวี วีรสตรีหริภุญชัย ตอนนี้เรียกว่าเนิน บ้านเศรษฐีอินตานะครับ ที่เป็นบ้านเก่าแก่ ยุค กำเนิด เกิดขึ้นพระแม่จามเทวีเกิดขึ้นที่นี่นะครับ นี่คือบ้านของพระแม่จามเทวี ก่อนที่ท่านจะถูก เหยี่ยวจับตัวไป แล้วผ่านไปทางดอยสุเทพนะเศรษฐี ก็ติดตามหาลูกจน ได้ทราบว่าตอนหลังนี้ ลูกของท่าน ได้ไปอยู่ในการอุปการะของท่านฤาษีวาสุเทพ ท่านได้อบรมศึกษาวิศาสตร์วิชาต่างๆจากฤาษีวาสุเทพ หลังจากนั้นก็ได้ส่งท่านไปที่เมืองละโวหรือลพบุรี และก็ได้ แต่งงานกับพ่อรามราช แล้วก็ตอนหลังก็ชาวเมืองก็อัญเชิญท่านมาปกครองสร้างเมืองหริภุญชัยแห่งนี้ขึ้นมานะครับ จึงเป็นตำนานแห่งนี้จุดกำเนิดของพระแม่จามเทวี ในปัจจุบัน กลาง อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ วัดนี้ เป็นวัดสายกรรมฐานที่ครูบาอาจารย์ นับตั้งแต่อดีตสายหลวงปู่มั่นเคยมาจำพรรษาที่นี่นะครับ อันนี้คือ ท่าน พระอุดมวรคุณ ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดเกาะกลางรูปที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือโบสถ์ ที่สง่างามของวัดเกาะกลางแห่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรูปปั้นพระเถระ หลวงปู่จันทร์นะครับ วัดเจดีย์หลวง วัดนี้สง่างามมากครับ เป็นทั้งโบราณสถาน จากเรื่องราวตั้งแต่อดีตในสมัย หริภุญชัย เป็นวัดที่บิดาผู้ให้กำเนิดพระแม่จามเทวีเป็นผู้สร้างวัด ขึ้นมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับ สร้างโบราณสถานต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยไปดูองค์ประกอบรอบๆวัดนะครับว่าที่วัดนี้จะมีโบราณสถานอะไรกันบ้าง เป็นโบราณสถานที่ ครับ ที่กรมศิลปากรได้มาขึ้นเป็นทะเบียนโบราณสถานแล้วนะครับ ตอนนี้บริเวณนี้เขาเรียกว่าวัดเกาะกลางในปัจจุบันนะครับ ร่องรอยตัวนี้ในอดีตเป็นเศรษฐีอินตา ซึ่งเป็นบิดาผู้ให้กำเนิด พระแม่จามเทวี เป็นผู้สร้างวัดไว้นะครับ สร้างโบราณสถานต่างๆไว้ เมื่อ พันสามร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับ พัน กว่าปีผ่านมา นี่คือโบสถ์อันแรกนะครับ โบสถ์หลังแรกของวัดเกาะกลางแห่งนี้ ซึ่งเป็นวัด ในฝ่ายธรรมยุทธ์ในปัจจุบันนะครับ เป็นพระ ฝ่ายธรรมยุทธ์ในปัจจุบัน นะมีร่องรอยอารยธรรม ให้เราได้มาศึกษา เรียนรู้ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ร่องรอยต่างๆนี้เป็นโบราณสถาน อันทรงคุณค่า แห่งประวัติศาสตร์ เป็นเรื่องเล่า ที่มีตำนานและหลักฐานความเป็นจริง นะครับ ส่วนประวัติของพระแม่จามจะเป็นอย่างไร แม่จามเทวีจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านกำเนิดของท่านนะครับ เศรษฐีอินตาซึ่งเป็นบิดาของ พระแม่จามเทวีผู้ให้กำเนิดท่านนะครับ อันนี้คือโบราณสถาน มีการขุดค้นพบ แล้วก็มีการบูรณะมาจนถึงในปัจจุบันนะครับ อันนี้คือเจดีย์ทรงมณฑป อาคารนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเวียงเกาะกลางนะครับ วัดเกาะกลาง ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน นะครับ ตอนนี้จะเป็นสถานที่เป็นเก็บ วัตถุโบราณในยุค พันกว่าปีล่วงมาแล้วนะครับ จะมีศิลปกรรม ในยุคต่างๆให้ได้เห็นนะครับ ข้างในก็จะเป็น โบราณวัตถุ อันทรงคุณค่าในประวัติศาสตร์ ให้เราได้มาศึกษา ได้เรียนรู้ ถึงความเป็นมา เป็นไปของสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นวัดเกาะกลาง เป็นวัดที่ เศรษฐีอินตาซึ่งเป็นบิดาของ พระแม่จามเทวีเป็นผู้สร้างไว้ นะครับ หรือบูรณะไว้นะครับ อันนี้ก็คือรูปปั้นยักษ์ ในยุคก่อนนะครับ โบราณสถานวัดเกาะกลางแห่งนี้ มีสถาปัตยกรรม ที่น่าศึกษานะครับ อันนี้รูปแบบ ของ เศียรยักษ์นะครับ นะรูปปั้นยักษ์ ท้าวเวสสุวรรณมีการก่อสร้าง เมื่อหลายพันกว่าปีมาแล้วนะพันกว่าปีผ่านมานะในโบราณสถานนี้ก็จะมี รูปปั้น หรือ วัตถุต่างๆ ของคนยุคโบราณที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มีเป็นตำนานเรื่องเล่า ด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในขณะนี้ที่เราเห็นกันอยู่ นะครับ รูปปั้นรูปทรงต่างๆ